สวัสดีค่ะ มีรถ SUV สภาพสวยมานำเสนอกันอีกแล้วนะคะ เป็นรถที่ขับดีกว้างนั่งสบายมากๆเลยนะคะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้คันนี้ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจะได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นค่ะ ใครกำลังมองหารถกว้างนั่งสบายเป็นเหมาะสำหรับครอบครัวนะคะ ต้องเป็นคันนี้เท่านั้นค่ะ เดี๋ยวแอมจะพาไปดูรถรอบๆกันนะคะ เป็นรถที่น่าใช้มากๆเลยค่ะ ตามแอมไปดูกันเลยค่ะ
นี่ค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ แอล โฟร์ ดับเบิลยู ดี เกียร์ออโต้ ปี สองพันเจ็ด ค่ะ ราคาโปรโมชั่นของเราที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ประวัติดีจัดได้เต็มนะคะ ส่งเดือนละแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทค่ะ ขอคนซื้อเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทขึ้นไปค่ะ ก็ซื้อรถคันนี้ไปใช้งานได้แล้วนะคะ รถสีทองสวยมากๆเลยหรูหราค่ะ ภายในนะคะก็จะเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้านะคะ กระจกปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อกค่ะ Airbag เอ บี เอส กุญแจรีโมทค่ะพวงมาลัย multifunction ค่ะ แอร์ระบบดิจิตอล เครื่องเสียง standard เอ เอ็ม เอฟ เอ็ม เอ ยู เอ็กซ์ แล้วก็ ซี ดี นะคะ รถสวยสภาพดีกว้างนั่งสบาย แอร์เย็นมากๆเลยนะคะ ขับเคลื่อนสี่ล้อค่ะ ด้านหลังกว้างค่ะ คุ้มค่ะ ใครได้รถคันนี้ไปคุ้มค่ามากๆเลยนะคะ เป็นรถเหมาะสำหรับครอบครัวค่ะ กว้างนั่งสบาย แอร์เย็น body สวยนะ ได้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ด้วยท็อปสุดเลยนะคะ ดูด้านหลังสิคะอุ้ยด้านหลังกว้างมากๆเลยค่ะ น่าใช้ค่ะ เอกสารในการยื่นขอไฟแนนซ์นะคะ ก็จะมีสำเนาบัตรประชาชน สำเนาทะเบียนบ้าน statement ย้อนหลัง หก เดือน แล้วก็ใบรับรองเงินเดือนก็ออกรถได้แล้วนะคะ สภาพดีค่ะ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดฝากระโปรงหน้าให้ดูนะคะ นี่ค่ะหน้าเครื่องเครื่องยนต์ สองจุดสี่ วีเทค ค่ะ เครื่องเดิมสภาพดีค่ะ คันหน้าเดิมไม่มีอุบัติเหตุนะคะ สนใจยังไงโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด ติดต่อแอมค่ะ หรือจะทักไลน์มาได้นะคะ ติ๊กที่ช่อง ไอ ดี นะคะ พิมพ์ ศูนย์ เก้า สอง ห้า ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ห้า แปด มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ออกรถไม่ยุ่งยากค่ะ ยินดีให้ข้อมูลนะคะ มีอะไรโทรสอบถามได้เลยนะคะ แล้วพบกันใหม่นะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ